ดีสู้ๆ กระโดด เย้ ดีได้สองเอ็ก
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
อืม Paddle Pop Big Rocket Jelly อืม อร่อยจังเลย
แพดเดิลป๊อป Twister Marshmallow อืม อร่อย
อืม
นี่เด็กๆ แม่พึ่งอ่ะเจอกิจกรรมสนุกๆ จาก วอลล์ Paddle Pop มาให้เด็กๆ ได้ร่วมสนุกกัน เด็กๆ สนใจไหมจ๊ะ
สนใจค่ะ
เนี่ยแม่เจอใน Facebook
อ๋อเออกิจกรรมอะไรเหรอคะ
ตอนนี้ วอลล์ Paddle Pop เขาจัดกิจกรรมให้ร่วมส่งไอเดียของเล่นสุดเจ๋ง ที่ประดิษฐ์จากไม้ไอศกรีม แพดเดิลป๊อป ชิงทุนการศึกษามูลค่ารวมกว่า สองแสนสองหมื่น บาทเลยนะ
โอ้ชิงทุนการศึกษาเหรอคะ ดีจังเลย สกายเลอร์งั้นเดี๋ยวเราไปหาไอเดียทำของเล่นกันดีกว่า
ครับพี่วี
อยากรู้ไหมอยู่บ้านยังไงไม่ให้เบื่อ
อืม สกายเลอร์ พี่บีคิดออกแล้วว่าเราจะทำของเล่นอะไรจากไม้ไอติม
ทำอะไรครับ
โต๊ะพินบอลไง
อุ้ยดีมากครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย
โอเคครับ
อุปกรณ์ที่จะใช้ในการทำโต๊ะพินบอล กล่องกระดาษ กาวร้อน กรรไกร คัตเตอร์ ไม้ไอติม ซองแพดเดิลป๊อป สีโปสเตอร์ พู่กัน ดินสอ เทปสีต่างๆ หนังยาง ลูกแก้ว หมุดปักบอร์ด
ขั้นตอนการทำโต๊ะพินบอล หนึ่ง ทาสีไม้ไอติมแล้วทิ้งไว้ให้แห้ง สอง นำกล่องกระดาษมาทำเป็นฐานของโต๊ะพินบอล โอ้โห บรีแอนน่านะคะ ดูจริงจังมากเลยค่ะกับโปรเจกต์นี้นะคะ
หนูอยากได้ทุนการศึกษาค่ะ หนูจะได้เอาไปจ่ายค่าเทอม
โอ้โห กดไลค์เป็นกำลังใจให้บรีด้วยนะคะ สู้ๆนะคะ สาม ออกแบบโต๊ะพินบอล สี่ ออกแบบและประกอบชิ้นส่วนกลไกบนแผ่นกระดานของโต๊ะพินบอล ห้า ตกแต่งโต๊ะพินบอลด้วยเทปสีต่างๆ ไม้ไอศกรีม และซองไอศกรีมแพดเดิลป๊อป โอ้โห ตอนนี้นะคะ สกายเลอร์ พี่บี แล้วก็ Daddy นะคะ ช่วยกันตกแต่งโต๊ะพินบอลของเรานะคะ ว้าว บรีแอนน่าตรงนี้เป็นสีรุ้งเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สวยมากๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะพวกเราก็ตกแต่งแผ่นกระดาน PINBALL เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะคะ บนโต๊ะ PINBALL ค่ะ โอ้อลังการมากๆเลย
ตอนนี้นะคะหนูตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็แค่ต้องตกแต่งโต๊ะ PINBALL ด้านนอกค่ะ ทาดา นี่ค่ะ โต๊ะ PINBALL Paddle Pop ของเราเสร็จแล้ว
เดี๋ยวสกายเลอร์จะลองเล่นก่อนใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
โอ้โอ้
กับที่ได้สอง X
Multi-ball.
โอ้
Yeah, I got the bumper.
โอ้ ต่อไปตาหนูแล้วค่ะ โอ้
Block contested.
โอ้ยโอ้ย เกือบแล้ว โอ้
โอเคนะคะ ตา daddy บ้างค่ะ
ดีสู้ๆ เย้ ดีได้สองเอ็ก
กิจกรรมนี้จะทำให้ครอบครัวได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกัน ช่วยให้เด็กๆมีความคิดสร้างสรรค์ ช่วยฝึกประสาทสัมผัสการมองเห็น และการเคลื่อนไหวของมือให้สัมพันธ์กัน แถมยังช่วยฝึกสมาธิได้อีกด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้ลองเล่นกับโต๊ะ PINBALL แพดเดิลป๊อป ที่ตัวเองสร้างขึ้น รู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
สูงมากๆครับแม่
หนูก็สนุกเหมือนกันค่ะ แถมยังได้นำของเหลือใช้มารีไซเคิลอีกด้วยค่ะแม่
แม่เกือบลืมบอกไปเลยค่ะว่าเรายังไม่ได้ถ่ายรูปผลงานโพสต์ลงในเพจเลย
อ๋อจริงด้วยค่ะ
งั้นเดี๋ยวแม่รีบถ่ายรูปก่อนนะ
โอเคค่ะ
ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็แชร์รูปผลงานลงใต้โพสต์กิจกรรมแบบนี้ แล้วก็พิมพ์ข้อความบรรยายสิ่งประดิษฐ์ว่าสนุกและเจ๋งยังไง เสร็จแล้วก็กดแชร์โพสต์กิจกรรมนี้ไปหน้าเฟซของเรา และก็ติด แฮชแท็ก แพดเดิลป๊อป สนุกเล่นสนุกรู้ แฮชแท็ก ไอเดียจากไม้ไอติม พร้อมเปิดเป็นสาธารณะ เท่านี้ก็ครบตามกติกาแล้วจ้าเด็กๆ
ว้าว แม่คะ แค่นี้เราก็มีสิทธิ์ลุ้นทุนการศึกษาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้า และถ้าเพื่อนๆทางบ้านคนไหนอยากมีสิทธิ์ร่วมลุ้นทุนการศึกษาแบบบรีแอนน่าแล้วก็สกายเลอร์ก็สามารถส่งผลงานการประดิษฐ์จากไม้ไอศกรีมวอลล์ Paddle Pop แบบพวกเราได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ และสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Paddle Pop Max ตามลิงก์ข้างใต้วิดีโอนี้เลยนะคะ
เพื่อนๆอย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะนะคะ Paddle Pop สนุกเล่นสนุกรู้ บ๊ายบาย